ดีใจด้วยนะ ภาษาอังกฤษพูดประโยคไหน วันนี้พลอยมีประโยคสวยๆ มาให้คุณเลือกใช้กันค่ะ ประโยคที่ 1 เพื่อนบอกว่าแกฉันได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนางเอกเธอต้องดีใจนะ เพื่อนมา I got promoted today แล้วก็ congratulations พูดตาม congratulations อีกครั้งตรงเลขอดังๆ congratulations แบบนี้ เฮ้ยครูพลอยคะ กระดกลิ้นบ่ไหวเด้ออ่ะ มีคำง่ายกว่านั้นคือ congrats เพื่อนค่ะ นางเพิ่งสอบใบขับขี่ผ่าน I just passed the driving exam เราก็แบบ เฮ้ยแก congrats อีกรอบ congrats ตรง grats นะคะ เติม r แล้วก็เสียง s ให้พลอยด้วย congrats congrats สองคำนี้ได้แล้ว เพื่อนรักโผล่มาบอกว่า แกฉันจะแต่งงานนะ We're getting married next month. We คือนางแล้วก็สามีนาง We're getting married next month เราก็แบบ <gasps> I'm happy for you แกฉันดีใจกับแกด้วย แกสละโสดสักที I'm happy for you. I'm happy for you เดี๋ยวนี้เวลาที่ใครมาเล่าเรื่องดีๆ แล้วเราแบบดีใจด้วยเราก็ชอบพูดว่าเลิศมากแม่ ภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ ก็จะประมาณ That's wonderful. That's wonderful ตรง one น่ะขึ้นเสียงสูงให้ด้วยนะ wonderful ครูพลอยค่ะ ผู้เขียนหนังสือ Easy Speak เสร็จสักทีพิมพ์แล้วเรียบร้อย <laughs> ทุกคนจะต้องดีใจกับพลอยนิดนึง I finally finished writing my book. That's wonderful อีกรอบ อีกรอบ เก่งมาก ต่อไปค่ะ เพื่อนรักนางอยากลดพุงมานานแล้วนางมาบอกว่าแกในที่สุดฉันก็เข็นตัวเองไปยิมได้แล้วเว้ย <laughs> I started going to the gym every morning. แกดีมากแม่ดีใจกับแกด้วย Good for you. Good for you พูดตามนะคะ Good for you. Good for you ใส่อารมณ์แบบดีใจด้วย Good for you. Good for you เพื่อนผู้ดวงเฮงได้ของฟรีมาแล้วมาเล่าให้เราฟัง I got free snacks from the store today. แกได้ขนมมาฟรี I got free snack from the store today แล้วก็แบบ <gasps> แกฉันดวงเฮงฉันดีใจกับแกด้วย Lucky you พูดตาม Lucky you ใส่ไว้แบบความดีใจไปด้วย ดีใจกับเขาเหมือนเราได้เอง Lucky you. Lucky you หลายคำนะในคลิปนี้ แล้วคำไหนล่ะที่เธอชอบที่สุด อ่ะ วันนี้เดี๋ยวมีสถานการณ์จริงมา เฮ้ย เงินเข้าแล้วแก ดีใจกับฉันเดี๋ยวนี้ เริ่ม โอเค ใครอยากจำได้พิมพ์ทบทวนได้นะ ใต้โพสต์นี้ และใครที่อยากจะฝึกพูด joy ๆนะคะ อารมณ์ดีเมื่อฝึกพูดกับครูพลอย ครูพลอยก็มีอีกให้ 100 สถานการณ์ใน Magic Talk Audio มันไม่ใช่ Audio ธรรมดา เพราะพลอยแทรกเทคนิคการออกเสียงขั้นสูง ให้คุณเข้าใจได้ง่าย ๆ เลย ผ่านการฝึกพูดตาม ใช้ง่าย จิ้มเลือกและพูดตาม ใครอยากได้ไลน์แทงอยู่ในคอมเมนต์นะคะ